ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ทำไมถึงสนใจเป็นผู้จัดละครคะ
ทำไมสนใจเป็นผู้จัดละคร เริ่มจากมีเรื่องที่คิดอยากจะทำก่อนครับ
อืม
แล้วมันก็ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเรื่อยๆ
ซึ่งสะดุดรักเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวความรักของหนุ่ม สิบแปด มงกุฎกับครูสอนศิลปะสาว ซึ่งหนุ่มแอนดริวอาสารับบทพระเอกเอง ส่วนนางเอกของเรื่องก็รับบทโดยสาวบัวชมพูค่ะ
ส่วนใหญ่ฉากวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับที่บ้าน location ในเรื่อง อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนที่นางเอกมาเปิด สอนเด็กเกี่ยวกับศิลปะ แล้วก็ตัวกฤษคือ พระเอกในเรื่อง ได้มาช่วยนางเอกในเรื่องการที่ให้เขาได้ นางเอกคือมีฝีมือมีผลงานเก็บไว้แต่ไม่กล้าเอามาโชว์ ไม่กล้าขาดความมั่นใจในผลงานของตัวเอง
รับบทหนักทั้งเป็นผู้จัดทั้งแสดงนำอย่างเนี้ยสับสนบ้างไหมคะเนี่ย
มันก็ไม่สับสนเพียงแต่ว่างานมันก็มากขึ้น
เรื่องสับสนนะไม่เท่าไหร่แต่เรื่องพูดน้อยน้อยเนี่ย สาวๆในกองเขาเป็นห่วงกันนะคะ
เป็นอารมณ์มากกว่าค่ะแนวขรึมเวลาเครียด
เป็นอารมณ์ ไม่เขาเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าพอมาเป็นผู้จัดพูดน้อยลงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดว่าถามบัวบัวคือเคยเจอเขาในฐานะนักแสดงมาแล้วก็จะพูดมากขึ้น
พูดมาอ๋อเป็นผู้จัดแล้วพูดมากขึ้น
พูดมาก ก็คือเหมือนกับว่าต้องแบบว่า communicate กับนักแสดงมากขึ้น แล้วก็คือก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ตอนแรกน้องอิมนึกว่าเขาขรึม ตอนแรกนึกว่าเขาดุ แต่พอแสดงไปแสดงมาอุ้ยเขาน่ารักมากเขาแบบเวลาเขายิ้มนี่ไงโอ้ยจิตใจแป้นโน้ยละโทยละทวยละค่ะโอ้ยละโทยละทวยละค่ะก็เขาน่ารักมากคือแบบเขาจะไม่ค่อยพูดแต่เขาจะแสดงการกระทำเขาเขาเขาจะแสดงออก
เออเขาเขาทำยังไงอะคะเวลาเวลาแบบเขาพูดอิมเลียนแบบท่าทางของแอนดริวให้ดูได้ไหมเวลาเขาพูด
ทำไม่ได้อะทำไม่ได้อะ
ไม่สามารถหรอแบบขรึม
ไม่สามารถแต่ ทำแค่ตรงตาได้ไหม
ๆโอเคโอเค
อิมครับ คิดเองเออเองทั้งนั้นเลย
ใจละลาย ใจละลายไปแล้ว
เออ เยอะไปไหมคะอิม แต่ถึงจะชื่นชมแอนดริวยังไงก็คงสู้แม่ยกตัวจริงอย่างป้าจิไม่ได้ ที่ขอบรรยายข้อดีของหลานรักว่า
ใครๆถามบอกอุ้ยเขาดุเหรอบอกว่าไม่ดุเออใจดีแต่ว่าเขาพูดน้อยมาก
เป็นคนขรึมขรึมหรือเปล่าคะ
อย่างที่เห็นน่ะ
ดูขรึมขรึมเงียบๆพูดน้อย
เออเงียบเงียบใช่ไม่ไม่พูดเพ้อเจ้อ
ๆค่ะ
ไม่พูดไร้สาระ
ค่ะ
พูดอะไรก็พูดเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าเขาตั้งใจมากในการทำงาน
อืม
อืมแล้วป้าคิดว่าเออเป็นการโชคดีที่ว่าได้ทำงานกับคนที่มีความตั้งใจนะคะแล้วการดูแลก็ดูแลดีโดยเฉพาะเอ่อนักแสดงอาวุโสเอ่อมาถึงเขาก็จะหาน้ำหาท่าให้กิน
อืม ค่ะ
เอ่อแล้วก็อาหารการรับประทานก็ดีทุกอย่าง
และ
เพราะว่าอย่างป้าไม่ทานเนื้อสัตว์ใช่ไหม
อ๋อค่ะใช่
เออก็จะในกองถ่ายก็จะสั่งเอาไว้เรียบร้อยก็ดูแลแล้วพอเวลารอนานหน่อยก็จะมาขอโทษขอโทษนะครับขอโทษนะครับบอกไม่ต้องขอโทษหรอกไม่ได้เล่นละครการกุศลเล่นแล้วได้เงินรอได้ไม่เป็นไร
เชื่อแล้วล่ะค่ะป้าจิก็ดูพี่ๆสื่อมวลชนที่มาทำข่าวสิคะ ตั้งอกตั้งใจโซยกันใหญ่เลยแม่เห็นหนุ่มแอนดริวทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะดูบทควบคุมการถ่ายทำหรือเช็คมอนิเตอร์ ตั้งอกตั้งใจอย่างเงี้ย ให้คะแนนในการทำงานกันหน่อยสิคะ
ในการเป็นตัวเขาเนี่ยป้าว่าสอบผ่านได้สบายมากเลย
ค่ะ
เพราะว่าเขามีความตั้งใจจริงแล้วเขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เขามีจุดมุ่งหมายที่แน่นอนในชีวิตของเขา
อืม ค่ะ
แล้วอย่างละครเรื่องนี้เอ่อเป็นละครเรื่องแรกเนี่ยเขาก็ยิ่งใส่ใจไปอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทเรื่องการแสดงบางทีเขาก็จะบอกเราเพิ่มเติม โน่นนี่นั่นในภาพที่เขาได้มีอยู่เรียบร้อยแล้วในหัวใจ
อืม
location เขาก็หาเอง
ค่ะ
ขับรถไปเองขึ้นเชียงใหม่ แล้วก็ไปดูเองหมดแล้วก็ location แต่ละที่เนี่ยที่เขาหาเนี่ยเขาก็จะหาเก่งมากเลยเออใช่
หาเองทำเองหมดเลย
ว่าพี่เขาทำได้ค่อนข้างดีนะคะสำหรับเรื่องแรกแล้วก็ คือ มีรายละเอียดในทุกรายละเอียดทั้งเรื่องภาพบัวก็คิดว่าเป็นอะไรที่ไม่น่าจะ ด้อยกว่าเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ผู้จัดใหม่ด้วยแล้วก็สดด้วยสิเอาสิเอาสิก็ก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เล่นกับพี่แอนดริวเพราะว่าพี่เขาน่ารักแล้วก็ทั้งหล่อเราก็เวลาแสดงด้วยเรารู้สึกว่าเราตื้อตลอดเวลาเรารู้สึกว่าเราก็ชุ่มกระชวยตื้อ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 ตอนเวลามองตานะอิมอิมแทบจะไม่กล้ามองเพราะเวลามองเนี่ยใจละลายอิมพยายาม
ละลายไปแล้ว
ใช่พยายามมองที่ปากแทนแต่ว่ามองปากก็ไม่ได้ใจมันพาไปให้มองตาอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ อิมขาคุณผู้ชมทางบ้านฝากบอกว่าขอเวลาไปอาเจียนแป๊บนะคะ ปิดท้ายสามสาวก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ผู้จัดมาดขรึมคนนี้ด้วยนะคะ
ปกติก็
ทำงานด้วยกันมาแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้จัดคนอื่นก็จะอาจจะไม่ได้เข้ามา
ค่ะ
ทุกวันขนาดนี้ก็อยากจะให้ ลองลองชมกัน แล้วก็เออลองมาดูเสียงที่จะเข้ามา feedback เข้ามาอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงแต่บอกว่าเป็นคงจะเป็นละครที่ออกมาภาพสวยมากๆเรื่องหนึ่ง
การทำงานก็ต้องแบ่งด้วยเรื่องของเวลาของการพักผ่อนนะคะก็ต้องแบ่งให้ถูกสัดส่วนอ่ะก็อยากเห็นผลงานออกมาดีแต่อยากเห็นตัวของแอนดรูเนี่ยสุขภาพดี ทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ
เป็นเรื่องแรกของน้องอิมที่อิมได้รับบทบาทนี้แล้วก็ประกบกับ ผู้ชายที่น่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากด้วยค่ะขอให้พี่แอนดริวผลิตงานอย่างนี้ดีๆแบบนี้เรื่อยๆไปแล้วก็ขอให้มีความอดทนสมมุติว่ามีอุปสรรคเข้ามาก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเพราะว่าเขาน่ารักมากๆ
คราวนี้ผู้จัดแอนดริวก็ขอฝากผลงานกับคุณผู้ชม แต่ต้องตั้งใจฟังดีๆนะคะ เพราะยังคงคอนเซปต์พูดน้อยเหมือนเดิม
ฝากละครเรื่องสะดุดรักด้วยครับ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ